Gossip Gossip
Star Gossip Gossip Star วาไรตี้ตีสนิทหยิกแกมหยอกร่วมข่าวสารวงการบันเทิงแบบ Exclusive วันนี้เราจะพาไปส่องกองทัพซุปตาร์ในงาน MONO ORIGINAL สองพันยี่สิบสี่ The Infinity of Contents เปิดศักราชสาดเต็มแม็กซ์จะยิ่งใหญ่แม็กซิมัมขนาดไหน ตามไป Gossip Gossip Star กันเลยจ้า ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีความเป็นเจ้าแห่งคอนเทนต์ เมื่อ MONO ORIGINAL ขอประกาศศักดาขนทัพซุปตาร์กว่าร้อยชีวิต รวมเปิดบิ๊กโปรเจกต์กับสุดยอดซีรีส์และภาพยนตร์อัดแน่น ยี่สิบสี่ เรื่อง ในงาน MONO ORIGINAL สองพันยี่สิบสี่ The Infinity of Contents เปิดศักราชสาดเต็มแม็กซ์พร้อมเสิร์ฟความสนุกส่งตรงให้คุณผู้ชมถึงบ้านแน่นอน แต่ก่อนจะได้ชมคอนเทนต์เด็ดโปรแกรมดังกันอย่างจุใจ MONO ORIGINAL ก็ขอทุ่มทุนสร้างเสิร์ฟความอลังการกับโชว์จากซีรีส์และภาพยนตร์ ที่อัดแน่นไปด้วยความบันเทิงแบบจัดเต็ม ชนิดที่ว่าฟูฟ้าชวนติดตามกันสุดๆไปเลย นอกจากความอลังการของโชว์สุดพิเศษที่ขนมาเสิร์ฟความหรรษาให้ได้สนุกสนานหนำใจ Gossip Gossip Star จะพาเจาะลึกเบื้องหลังการร่วมงานกันของเหล่านักแสดง จากทั้งซีรีส์และภาพยนตร์ในบิ๊กโปรเจกต์ MONO ORIGINAL สองพันยี่สิบสี่ แต่ละคนจะเมาส์มอยได้แซ่บจี๊ดขนาดไหน ตามไปซอกแซกพร้อมกันเลยจ้า
บทอ่าไม่มีไม่มี ไม่มี เอาจริงนะ หนูขอพูดสำหรับพูดถึงคนที่ชื่อพจน์อานนท์หน่อย เป็นมนุษย์ที่เกิดมาที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร เขามีเขาเรียกอะไร reference อยู่ในหัวเขา แต่เพียงแต่ว่าเขาทำไมไม่เขียนออกมาเป็นตัวหนังสือให้คนอื่นได้เห็น มันประหลาดมาก
ประหลาดมาก
อุ๊ย แรงอ่ะ
มันเป็นสไตล์ฮะ
มันเป็นสไตล์อะ
ที่ทำทำมาก็เป็นหนังที่มีตำนาน บอกเลยว่าถ้าไม่มีบทไม่มีใครทำได้หรอกครับ ไม่ว่าผู้กำกับที่ไหนก็ตาม แต่ของเราชินกับการทำแบบนี้มานานแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วย การันตีความสนุกสนานแน่นอนครับผม
ก็ฟาดไปเลยสิคะ
กรีนเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความโก๊ะโก๊ะโก๊ะในตัว ไม่ขี้ลืมแต่หาวตลอดเลย
แต่หาวตลอดเลย
เราเปิดศึกเลย เราเปิดศึกก่อนเลย
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นิวอ่ะชอบแบบชอบโม
ชอบโมอ่ะ
ชอบโมเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางก็ชอบแกล้งกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะกินจะแบบไม่ค่อยทันใช่กินหาบ่อยจริง
กินหาบ่อยจริง
ๆนี่ก็ถามว่านิวไม่ง่วงเหรอง่วงแต่ก็ไม่ค่อยเห็นมันง่วงเท่าไหร่นะ
แบบนี้ก็ได้เหรอ
นี่เป็นแค่เพียงบางส่วนของความสนุกจาก Big Project MONO Original ที่แฟน ๆ จะได้รับชมกันแบบจุใจตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบสี่ เตรียมเกาะหน้าจอรอรับความบันเทิงกันได้ ทาง Mono Max และช่อง MONO ยี่สิบเก้า แล้วเจอกัน กลับมาติดตามความแซ่บและสีสันรอบรั้ววงการบันเทิงได้ใหม่ในรายการ Gossip Gossip Star ทุกวันเสาร์และอาทิตย์หลังเคารพธงชาติ สิบแปด นาฬิกา และสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางของ MONO ยี่สิบเก้า จ้า